อืม คือบ่เอาแนวปิดปากแหน่น้องดาวมันควันลูก มันเข้าหูดังบ่คันบ่
คันอยู่
<laughs>
เอาได้บ่
มันเข้าหูดังนะเป็นพยาธิเด้ อืม
สูงหน่อย ที่ไปเลยนั่งลงหนัวอะไรในงานสักฟ้า
ลูกก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้แบบซี้ คันแม่บ่มองเห็นลูกก็คือสิบ่มีวันนี้แม่เอ้ยขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้แม่
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ สาวบุญกะมาทางเฮือนน้องเข็มคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางน้องๆเพิ่นหรือว่าทีมงานสร้างเฮากำลังลงไม้ลงมือกำลังสิเฮ็ดห้องน้ำนี่แหละเนาะเมื่อวานนี้เอาท่อเอาหยังลงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิพากันเฮ็ดหยังต่อเดี๋ยวสาวบุญก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ทางเฮือนทางซานนี่ ข้างทางเฮือนทางหยังนี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนซานนี่ถือว่าจบสิ้นเนาะก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่หนูคำสอนเนาะที่ว่ามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ทางน้องเข็มจนแล้วทั่วผู้ดีพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเบิดจบในภาระในเฮือนเนาะหรือว่าขั้นตอนเฮ็ดเฮือนนี่เนี่ยถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่ทางแม่หนูคำสอนเฮาก็ถือว่า ซ้ำเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยเฮือนน้องเข็มนี่เบิดหลายพอสมควรเนาะ คิดเบิ่งปูนนี่ก็เบิด เกือบร้อยกระสอบแหละพี่น้องเอ้ยแปดสิบนั่นแหละเนาะแปดสิบกระสอบมาไล่เบิ่งนี่เฉพาะอันทางเฮือนน้องเข็มนี่ รวมเบิดแล้วก็ถือว่าหลายพอสมควร ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้ให้แม่และครอบครัวของแม่อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะแม่เนาะ ให้แม่ราบรื่นในหน้าที่การงานเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่หนูคำสอนให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะไปพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลา สบุญกะสิไปหาทางทีมงานน้องเพิ่นหรือว่าสร้างแหละเพิ่นกำลังเริ่มโอ้ผู้บ่แม่นมุงหลังคาบ่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิเข้าไปหาทางพ่อแม่ของน้องเข็มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อ ให้เพิ่นเมื่อวานนี้ทางพ่อแม่น้องเข็มก็บ่อยู่เฮือนเนาะพ่อเพิ่นอยู่แต่แม่หั่นแหละพ่อไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้อยู่บ่จังใดปะ ไปนำกันพี่น้อง พุ่นแหละมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้มื้อนี้งามแท้มื้อนี้ นะ โอ้โอ้โอ้ อืม โอ้โถโถโถ ปาโต โอ้อยู่เทิงผู้สบายดีเด้อ <laughs> โอ้ยลอยแล้วเลยตัวนี้ อีกชั่วโมงหนึงเป็นแล้วเนาะ ขึ้นเทิงสาม มื้อนี้อยู่พี่จักคนมื้อนี้ โอ้ห้าคน อ๋อน้องเหล่เฮา ตัวน้องลาวคือใส่สุดลอยลงเกือกขี้ตมอีกบ่มื้อนี้ <laughs> มาลงเกือกขี้ตมอีกบ่ <laughs> เออพี่ เจ้าผลโมง เริ่มโมงเช้านี้บ่น้องเหล่ ไวเนาะ อืมไวไว สิแล้วล่ะอืม
บุญจะปิดน้ำอัดนี่ฮันเพิ่นสิซื้ออันใส่ไม้บ่หรือว่า
ใส่อันใดเนาะ ทวนมันเป็นได้ได
กระเบื้องนี่แหละ
ทวนกระเบื้อง ปิดบนไหน
ด้านกับตัวนี้ดิเปิดผ้าเข้านี้
อืม
เอาว่าเฮาก็ปิด
ปิดปิดแบบไหนน่ะ
สี่
คนรอเกือกขี้ตม <laughs> เออ โอ้ยใส่ผ้าปิดปากแน่ อืม เดี๋ยวสิซื้อ ซื้อเป็นนั่นว่า ยังก็อันลบเตี้ยพูด มาจากสามอันเด้ เออเดี๋ยวใส่พ่อน้องเข็มไปซื้อเนาะ
นี่บ่เออแป๊บนึง
เบิ่งเลาะมาพี่กัน อืม จะใส่เพิ่นไปซื้อเพิ่นไปทางใดเบิดได้เนาะ อ่ะสบายดีโดยแม่น้องเข็มเพิ่นเนาะ ป้าพากันล่างกระเบื้องบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้อ่ะอ่ะตามสบายเจ้านายสิย่างไปหา พ่อน้องเข็ม อืม อ่ะ อืมอ่ะสบายดีไหมยังมาแต่ไสกินนี่
ไปซื้อเสื้อเปียก
โอ้ซื้อสุกเพียกมายังนะ
ที่นี่บนทาสีตัวนี้
อืมอืมอัน อยากให้เจ้าไปซื้ออันนี้ยังก็ไอ้พูด ลบ
อันลบลบอย่าบอกลบ
มันลบบ่
ตัวลบอันขาวนะไปถามห้านแล้วนะอาม่าได้บ่เจ้าเสียมาได้อยู่บ่เอาใส่ซาเล้งไป
ได้อยู่ ได้อยู่
ไปถามเพิ่นเอามาจักอันไอ้พูด
จังแมต
ให้เจ้าไปเอาแล้วบัดข่อยเมื่อข่อยสิไปจ่ายเงินแล้ว เพิ่นกำลังแทกอยู่
หกเมตรก่อนมันสี่เมตรสองเมตรสี่เมตร
อันอันหนึ่งช่วงแม่ปลายเลยเนาะ
สองเมตร
มันไม่ชี้ชิบบอก
จังหวะที่ที่มองสองเมตร
ยาวอยู่ไหน
ความยาวอ่ะเขาไม่ชี้ชิบบ้าง
บ่แม่นสามเมตรพุ่นบ่
บ่บ่ฮอด
ฮอด
สองเมตร
สองแม่ปลายถือว่าเอามารถ สี่แผ่นเนาะ
สี่แผ่นเนาะเพื่อเพื่อเลื่อมกันเด้เพื่อเลื่อมแม่น ปกติมันหกเมตรแล้วมันก็ต้องเลื่อมอีก
จักแผ่นสี่แผ่นไปถามเบิ่งเด้อ
โดย
เอาตัวลบเด้อ
ตัวลบตัวลบ
ไอ้พอน เอาสำนีพ่อบ่หรือว่า
อันนี้แน่เลยพูดเลย
สุดเลย
อันนี้แน่ได้
เอาสุดเลยบ่ ได้
โอ้กรุ๊บคือถือน้องถ้วยทองขึ้นเทิงบ่ เยินซื่อบ่
คือเรื่องตามที่บอกเลยถือว่าบ่พลาด
อืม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  อืม เอาพลาดอย่าให้พลาดได้ บ่ได้ไปกบไม้บ่เจ้ามื้อนี้
บ่
มาแล้ว
ไป
อืมไผไปผู้มื้อนี้
บ่มีไฟไป
โอ้บ่มีไผมื้อนี้ กบไม้แล้วแหละ
บ่ยังบ่ทันแล้วเพราะว่า เพิ่นว่ามีคนเสียอยู่บ้านเพิ่นมากบ
โอ้บ้านนี่บ่ โอ้มีคนเสียบ่อยู่นี่
ตาย
บ่ฮู้
ตายบ่ได้เสีย้
โอ เพิ่นถือเนาะอืมๆแม่นอยู่ ทางน้องชายเฮา โอ้ยเบิ่งไปเอาแนวมาต้อนก่อนเด้อ
บอกน้องแก้วเพิ่นโทรหาเพิ่นสมุก
อืม
เพิ่นสิมา กันเนาะ
โอ้เพิ่นล้างแล้วก็ยังใหม่อยู่เด้น้องดาวเนาะ มื้อนี้แต่งตัวหล่อเด้เพิ่นบ่ลงน้ำบ่มื้อนี้
แล้วล้างสีล้างหยังมันใหม่แหละ
โอ้โอ้บกแล้วตัวน้ำนี่น้องถ้วยทอง
แล้ว
น้ำใสแล้วบัดนี้
งามแหละ
ทำกำลังสิเรื่องใส
เออ <laughs> น้ำใสเด้เด้นี่
แล้วยังสิได้ลงตักอ่อยนะ
เออ เฮ้ยสิตักน้ำออกอีกบ่นี่ โอ้สิลงอีกไผเด้สิลงเนาะ เออถ้วยทองบ่ <laughs> เออน้องถ้วยทองอะบ่ย้านมันจึงเย็นน้องถ้วยทองอะ
จึงเย็นดาว
เอ
ลงตักอ่ะ
อ เดี๋ยวสิไปเอานั่นมาให้กัน ไปเอามาฝากน้องเพิ่นก่อน ซื้อสปอนเซอร์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ซื้อของฝากของต้อนให้น้องเพิ่นสปอนเซอร์เนาะมันนี่มีอยู่ห้าคน ที่แรกว่าสี่คนซื้อมาสี่บ่พอก็กลับไปซื้อใหม่อีกพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ น้องถ้วยทอง อ่ะเอายายกันเด้อลูกเพิ่นกินเพราะมีแห้งได้อยู่เทิง อ่า เด้อเด้ออ่ะเยินให้กัน โอ้ ระวังเด้อ อ่าน้องดาวบ่ให้แกะให้บ่มื้อนี้ <laughs> อ่า อ่ะกินก่อนจังเฮ็ดก็ได้มันจังบ่เมื่อย เถิงบ่น้องเด็ก
เออ
อืมเอา เติกเติก
เดี๋ยว
<laughs> อ่า
ขอบใจเลย
เด้อเด้อเด้อให้พระพุทธนำพระพร ไปสิฮับได้วะ
มาบ่ได้
<laughs> ฮับบ่ได้ได้เราอะ
กินแล้ว แปดเซนแล้วแหละ
อืมเพิ่นโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไวเติบเนาะเพิ่นโมงนี่ อือๆ ให้อันทางพ่อน้องเข็มไปซื้ออัน มาใส่เนาะใส่บอนเบาพรแหละพี่น้องเอ้ย บอนเบาพรนั่น เพิ่นสิ เนี่ยโอ้ อืมบ่บ่ บ้านนี่เอาท่อลงสามกล้วยหน่อยเกือกเกือกขี้ต้ม <laughs> ทางว่าพร ไอ้พุดอยู่เทิงเนาะน้องแหล่ ฮะ อึ๊บ งอยเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ คักเด้อบัดนี้ อ่า <laughs> บ่ทงบ่ทง เออโมง อืมโมงแล้วแต่เช้าก็ได้ลงมาลุมเนาะ โดยโดย อืม เบิ่งไปเลาะเบิ่งทางอัน แม่น้องเข็มก่อนเพิ่นเฮ็ดไปสั่งเด้เนาะบัดนี้ จักหน่อยสิมาเลาะทางพี่ใหม่ อืม คือบ่เอาแนวปิดปากแหน่น้องดาวมันควันลูก มันเข้าหูดังบ่คันบ่
คันอยู่
<laughs>
เอาได้บ่
มันเข้าหูดังได้เป็น พยาธิได้
ใจแน่
อืม
เรื่องอะไรใจ
กินก่อนละว่าไอ้พุดว่ากินเบิดก่อนเด้อละว่า จะยกขึ้นมา อ่ะพี่แหละ
เอาแมทมาให้ดู
เออเอาแมทให้น้องถวยเทาะน้องดาวเนี่ยเด้อ
แมท อืม
<laughs> เออ เลาะมาทางพี่ก่อนบัดนี้เนาะ อืม น้องไอ้ปูน ปูนแปดศอก อืม จ้าเอ๋ โอ้เขียนหนังสือว่าลูกอะนะ ป้าเบิ่งเบิ่งสิพาจังหน่อยสิพาไปเบิ่งเอาเขียนอยู่หันเดี๋ยวแม่บุญไปหา พี่ทางแม่กับน้องเข็ม โดยอ้าเต้อทำความสะอาดอันนี้ <laughs> เออล้างออกตัวใดมันดำ มันเกิมเนาะ
โดย
มันจังโมงใหม่กับมันเป็นสีใหม่
โดย
เอ ล้างออกบ่ได้ลงเรียนบ่สละมื้อนี้โอ้โอ้วันครูเนาะเออๆๆลืมเจ็ด เจ็ดตุลาวันครูแห่งชาติว่าซะล้างนิดหน่อยแหล้วตัวใดมันดำแฮงเฮาก็บ่นั่นหาเอาตัวมันนั่นแหน่มันจังเกลี้ยงเอาขึ้นเทิงเนาะเออๆเบิ่งมาหาทางอันนางน้อยเพิ่นก่อนเออแต่ไสเขียนหนังสือฮอดไสเด้นี่หึเบิ่งคุณคุณครูน้อยก่อนบ่พ้อแต่ดนแล้วเด้นี่บ่บ่ออกกล้องแต่ดนแล้วเด้นี่บ่อ่าเขียนหยังอะน่ะฮะเขียนเลขบ่เอออ่ะเก่งๆๆเบิ่งนิบไม้สิก่อนเนาะมื้อนี้บ่ได้พ้อกันแต่ดนแล้วเด้เฮานี่แม่แม่ใหญ่หนูคำสอนว่าคือบ่เห็นอีหลานต้นข้าวเนาะว่าไปไสเด้บ่เห็นแต่ดนแล้วว่าซั่นอืมเพิ่นเขียนหนังสือเบิ่งอย่าบังมือเลขหยังอะนะหึอ่านให้แม่บุญฟังดูเขียนเป็นแล้วบ่ตัวกอหึ
ตัวก่อ
ลองเขียนเบิ่งดูกอไก่เขียนเบิ่งซ้ายบ่นี่อีหล่าเขียนหนังสือเบิ่งซ้ายบ่ลูกเออเจ้าถนัดซ้ายก็เขียนซ้ายแล้วลูกอืมเจ้าถนัดข้างใดก็เขียนข้างนั้นเด้อ
ไม่ใช่ว่าบอลเขียน
ใช้บ่อนเขียน
มันเขียน มันเขียนตัวเขาเขียนอืม
โอ้ใช้ตัวกอเอาเปลี่ยนหน้าไม้ปืดไปเบิ่งดูอ๋อเพิ่นเขียนเบิ่งถนัดข้างซ้ายตัวกอไก่เด้อโอ้ตัวน้อยแท้เดี๋ยวหาก็บ่เห็น <laughs> อ่ะขนมแม่บุญซื้อมาฝากลูก
เออขับใจเด้อ
เลยอืมสิร้องเพลงให้ฟังบ่มื้อนี้ค่ะ
ด้วย
โอ้เฮือนก็แล้วแล้วเนาะสิร้องเพลงให้ฟังสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้อ่าอ่ะเขียนตัวกอไก่ใหญ่ๆดูเขียนตัวใหญ่ๆดูตัวหยังอันนี้
ตัวยัง
หึ
ตัวยังเนี่ย
จักแล้วข้อยก็บ่จักแล้วเจ้าเป็นผู้เขียนสิมาถามข้อยเออเออเอาเขียนนี่ล่ะ
หากมาทางนี้ครั้งแรก
อืมๆๆ
โดยกระเบื้องเก่า
อืมมื้อนี้สิร้องเพลงหยังให้ให้แม่บุญฟังมื้อนี้
เพลง
หึ
ออกมาน้องมาแล้วก็มาสิพาไปลงใต้
โอ้เออๆๆๆใส่ใส่ล่ะพ่อน้องเข็มมาแล้วบ่
โดยยัง
อ๋อเออๆๆยังบ่ทันได้มาเนาะสิพาไปล่องใต้อีกแล้วล่องได้หลายอยู่บ่มื้อนี้หึลองมึงดูสายลองมึงดู
แต่ก็เพลงเพลง
ได้บ่ หึ
เพลงว่าเพลง
อ่ะอ่ะขึ้นมานั่งมานั่งอยู่เทิงพี่เอ้ยมานั่งอยู่เฮือนงามนี่เอ้ยขึ้นมาอ่ะนี่ขึ้นมานั่งร้องเพลงอยู่พี่อืมนะเออมาติเตอร์
เพลง
ฮะ
เพลง
อ่ะร้องอันใดเป็นก็ร้องอันนั้นแหละแม่ใหญ่ว่าเฮือนก็แล้วแล้วร้องเพลงให้ฟังให้เด้อคิดหาแล้วคิดหาแล้วเพิ่นคิดหาเพลงร้อง
น้องชีพาไปดงใต้
อ่าเสียเร่งเสียงเด้อหนึ่งสองสาม
น้องชีพาไปดงใต้ไปเที่ยวทะเลทั้งเหงื่อลงเลจากภูกาละน้องชีพาไปตกมึกตอนดึกทุกวันและมานั่งส่งจันได้สองคนส่งน้องชีที่ไปเลยนั่งลงหัวลอยในงานสักฟ้ากระเพนให้เขาพรให้ใครได้ไปกับเพนนี้ขอส่งเหล่านี้หากแค่มาลอกไปเขาเว้า
จบแล้ว <laughs> คือบ่บอกว่าเพลงนี่ฝากให้อันไผแหน่หึ
แม่บุญ
ให้แม่บุญกับไผ
กับแม่หนูกับสอน
กับแม่ใหญ่หนูคำสอน
โดย
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาฟังทางน้องต้นข้าวร้องเพลงน้องสิพาไปลองใต้ว่าซะ <laughs> เพลงยังอีกบาดนี้อีหล่าดีใจบ่เพื่อนแล้วล่ะลูก
โดย
เออเออเออพี่เด้อพี่เด้อพากันมานั่งอยู่พี่กันเด้อเนาะทางน้องเข็มนะพ่อยังบ่ทันมาบ่น้องเข็มก็เปียกหมดเลยเออเพิ่นล้างกระเบื้องนะโอ้เออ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 อ่ะสิร้องเพลงหยังแหน่เจ้าคันดีใจน้องเข็มแหน่บ่ดีใจบ่เฮือนแล้วแล้วบัดนี้บ่ร้องเพลงให้ฟังจักเพลงแหน่บ่ <laughs>
ดีใจ
ดีใจร้องบ่เป็นบ่น้องต้นข้าวให้เอื้อยร้องเพลงหยังอีหล่ะหึหึเอื้อยเจ้าร้องเพลงหยังเป็นเคยได้ยินบ่เอื้อยเข็มร้องเพลง
โดย
เอื้อยเข็มมักร้องเพลงหยังเอื้อยเข็มนะ
เพลง
ฮะ
เพลงมันก็
เออใส่เอื้อยเข็มก็ร้องเป็นนี่เนาะบ่อยากร้องให้แม่บุญฟังซื่อๆเนาะล่ะเนาะแม่นบ่
โดย
นี่ <laughs> พี่นั่งเลยนะโอ้ทางแม่น้องเข็มพี่เด้อมานั่งอยู่พี่เด้อเออฮะเด้พอน้องโอ้บ่มีบ่จักมารถเป่าแล้วบัดนี้
อ่าน
มาแล้ว
อ๋อพุ่นแหละแล้วสิให้เพิ่นไปเบิ่งอันห้านอันไผอยู่พู้นเนาะเออเดี๋ยวสิให้เพิ่นไปเบิ่งพุ่นเดี๋ยวให้เพิ่นมาพี่ก่อนจั่งสิไปพุ่นทางน้องๆเพิ่นก็
สบายดี
ทางเพิ่นก็กำลังพากันมุงอยู่พุ่นอยู่เนาะ
เลย
เดี๋ยวสิให้เราไปเบิ่งห้านพุ่นค่ะมันบ่มีอยู่พี่ก็ได้
ได้ได้มาอยู่
ฮะโอ้ได้มาอยู่บ่เป็นแบบนั้นบ่อ๋อ
เลย
เออเออเออแล้วก็มาเบิ่งพี่ดูเป็นไหนไหน เด้อค่ะโอ้เอาเป็นแบบนี้บ่
โดยมีแต่แบบซี่นะ
โอ้มีแต่แบบนี้เท่าไดนี่
มันโดยมันบ่คือรถซิ่งนะจักไปเบิ่งใบบิลนี่แหละเพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้ถามราคาละคมเลย
อ๋อ อือๆโอ้
ว่าสามแผ่นนี่มันตกอยู่สองเมตรสองเมตรสี่
แผ่น โอ
สองเมตรสี่สิบ้สาม
ตกอยู่แสนห้าสิบพัน
แผ่นละแผ่นห้าสิบ
อือๆ
สาม
ตกอยู่ห้าสิบพันอ่ะพี่ได้มานั่งพี่ได้พอน้องเข็ม
นี่เอานั่ง
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาเอาเจ้าเจ้าเอานี่ไปยื่นให้เพิ่นก่อนก็ได้
โดย
เออเอานี่ไปเพิ่นแล้วจังมาหาข่อยตกอยู่สะแผ่นลบสามแผ่นแผ่นละห้าสิบพันตกอยู่แสนห้าเพิ่นสิมาใส่ขังบอนฝนอันแก้ฝนสาดเข้าเนาะ
โดย
เดี๋ยวบัดเมื่อบ่แหละสิกลับไปจ่ายเพิ่นเป็นจังได้ฮะกินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
ขัวหมูลงไปซื้อเอาซี้นหมูมาขัวสู่เพิ่นกินเลย
หือ อื มอืมอืมเบิดแล้วบ่กบคือบ่แจ่วกบสู่เพิ่นกิน
ยังเพิ่นเพิ่นว่ากินอันนี้ก่อนตอนเที่ยงจังกินเพิ่นว่ากบนะ
อื มอืมอืม
เลย
หาผักหาหยังมาลวกแซ่บได้แจ่วกบก็ได้
เลย นี่มานั่ง
อืมอืมอ่ะยับเข้าไปอยู่ไกลกันแท้อันนี้เนาะเออเออเออแล้วทั่วบ่ดีเลยเฮือนซานลานแป้นก็ได้
โดย
ถือว่าเฮือนนี่เรียบร้อยเฮือนนี่ยังแต่ทางห้องน้ำเนาะ
โดย
จกฟืนไฟต่อเบิดผู้อันผู้แนว
เลย
อ่ะซ้ำนี่ก็หุ่งแล้วไฟก็ได้เนาะ
โดย
เลย
ใต้ใต้กลางคืนก็ใต้บ่
โดยได้
ได้เติบ
ใต้แล้วแหละ
โดย
เสียเดือนหนึงคือจะสุเจ้าเสียค่าไฟหึ
จังว่าเดือนตัวนี้
สามเดือนตั้งแต่มาพุ่นบ่ได้
ยัง
เพิ่นยังบ่ได้เก็บบ่โอ้
โดย
โดยเพิ่นยังบ่มาเก็บ
ยังบ่ได้มา
เพิ่นบ่ทันมาเก็บ
แบบเขาเจ้ามาบ่ครบโดย
เลย
อืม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 อิหยังล่ะ
เขาเจ้ามาบ่ครบ
ซื้อของซื้อตะปูแน่
ซื้อตะปู
ปูเบิด
ตะปูหยังเนาะ
ตะปูหกโลแน่
อืมอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งไผสิไปซื้อบาทนี่
เดี๋ยวเราไปซื้อเองก็ได้
ซื้อเองบ่ใช้เงินมื้อนี้จกหาบ่เห็นบาทนี่อยู่ไกลอีหลีเงินก็ได้เอ้ยอื้อเงินน้องตุ๋ยทองไปซื้อเลขตะปูไปซื้อห้านเวียดนี่ละว่า
แม่
อ่าๆไปเนาะอืมอ่ะอีหล่ะเดี๋ยวเอาไม้ให้พ่อถือก่อนละแล้วเจ้าจังถือจักหน่อยเด้ออ่า
โดย
ถือว่าเฮือนซานถือว่าแล้วทั่วบุดีก็คือบอกให้ฟังเนาะรวมเบิดก็พอดีเบิดหนึ่งแสนกับแปดพันบาทเมื่อวานนี้เว่าลงหน้าลงหลังหนึ่งแสนแปดพันกีบนะ
โดย
โอ้ยเนาะควรนั่นนี่ก็เว้าลบหน้าลบหลังพี่น้องเอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเนาะ เอฟ ซี เฮาว่าทุกผู้ทุกคน
บ่ได้พักได้ผ่อนลงหน้าลงหลังวะ
ก็บ่บ่ติแล้วแหละบ่
ลงแล้วข่อยอะลงๆ
แม่น
ได้พักเรา
ลืม
แม่นแหละ
ก็ได้ขึ้นบ่ได้อยู่บ่ได้เช้า
ๆลงๆลืมๆ
ฝนตกฟ้าลงก็บ่ได้อยู่
เว้าก็ได้ แม่น
โดย
ก็ถือว่าจบสิ้นข่อยก็ดีใจนำข่อยก็ได้มาหยังก็ว้าผู้ถือว่างามได้เฮือนเจ้านี่เฮ็ดแล้วแหล้วเนาะโอ้สีก็ได้ถือว่าเพิ่นทาเองเพิ่นเด้นี่พ่อน้องเข็ม
โดย โดย โดย
ทางทางห้องน้ำบ่บ่ฟ้าวทาก็ได้เพราะว่าเพิ่นยังสิเทพื้นขึ้นเด้
โดย โดย
เออบ่ฟ้าวเทขึ้นก็ได้คันมันอยากเทเจ้าอยากทาเจ้าก็ทา
โดย เออสิทาแต่ข้างนี้โดย
แม่นทาข้างนี้คันเจ้าอยากทาก็ได้อืมคันดุก็อยากทาก็ทายังหลายอยู่บ่
โดย โดย <laughs> ยังหลายอยู่พออยู่
อืมอืมค่อยทาไปเนาะ
โดย
อืมๆเป็นจั่งใดอีหล่ะความรู้สึกได้เฮือนใหม่รู้สึกแบบใดเจ้า
ดีใจ
ดีใจดีใจส่ำใดส่ำบ่อั่นหัวแมงวันหึ <laughs> นอนหลับอยู่บ่ได้เฮือนใหม่นี่
น่ารัก
ฝันดีอยู่บ่หึ
ทำดี
ฝันหยังเมื่อคืนนี่อ้าวเฮือนแล้วแล้วเหมาะเออจบแล้วเมื่อวานนี่เงินก็บอกแล้วเบิดเท่าใดฝันหยังเมื่อคืนนี่
อืม
หึฝันหยังเด้บ่ได้ฝันบ่จักคิดเอาซื่อแล้วบาดนี้
<laughs>
ลืม
โอ้
ลืม <laughs> ลืม
ลืมว่าซั่นโอ้ยบ่ได้ฝันมื้อนี้ลืมว่าซั่นเนาะน้องเข็มเด้อีหล่ะดีใจส่ำใดเจ้าหึ
ลืม
ดีใจแฮง
ดีใจแฮง
โดย
จนฮอดจักความสิเว้าเลย
โดย
โอ้ยเนาะดีใจแหน่แต่ข้อยบ่แม่นเฮือนข้อยข้อยก็ยังดีใจ
ดีใจแฮง
โดย
เนาะ
เลยดีใจแฮงจน
อ้า
บ่นึก
เฮ็ด
เว้า
บ่ฝัน
เฮือน
บ่ถูกพู้นแหละ
ว่าสิได้แบบซี้
อืม
ลำพังพ่อและแม่นี่หาแล้วโอ้ยบ่ได้แหละ
คันบ่เจ็บบ่เป็นก็สิได้อยู่ได้ก็จักสิส่ำใดแหละ
ได้ก็เคิ่งๆกลางๆนะได้ก็บ่สมบูรณ์แบบแล้วได้ก็ได้
ได้ก็ได้
เจ้าก็นับเบิ่งว่าก็แต่เต้าเจ้าตั้งมานี่จักปี
ก็ได้ก็สิได้แต่
โดย
เนาะคันได้มันก็ได้แหล้วเนาะ
โดย
โดย
คันได้ก็ได้แต่ลบพู้นแหละ
<laughs> ได้แต่ลบบ่
<laughs> ได้แต่ลบ
<laughs> พอได้ให้ลูกอยู
พอบ่ให้มัน่รั่ว
<laughs> โย
โดยคันว่าสิได้แบบนี้ก็คือสิบ่บ่พันแล้ว
คิดบ่คิดบ่พ้อเลยแหล้วว่าสิได้เนาะ
โดย
โดย
มันบ่แม่นน้อย
คิดบ่พ้อเลยแหละ
ๆโดย
เพื่อสิได้เฮือนเพื่อสิเงินมาเป็นแสนเพื่อสิได้ส่ำคิดหาบ่พ้อเลยแหละ
โดย คิดบ่พ้อแล้ว
ให้เราหาเองข้อยว่าคันคือไม้คันบ่มุงดังนี่มันดอกแล้ว
โดย
เจ้าตั้งมาสิบปีนี่เนาะตั้งแต่ลูกยัง
โดย
โดย
น้อยๆพู้นน่ะถือว่าผ่านพ้นเข้ามาส่ำนี้เพิ่นป๊าดสุดยอดแล้วข้อยว่าเนาะ
โดย
บ่คิดบ่ฝันแล้วผู้ใดก็ว่าสิมาฮอดจุดนี้เนาะมีแต่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็เรามีแต่รักษาความสะอาดเอาหมั่นทำความ
โดย
โดย
ดีเอาบ่ให้ลืมบุญลืมคุณเพิ่น
โดย
โดย
เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เรา
โดย
เพิ่นผู้มีพระคุณเนาะ
โดย
ก็จดจำไว้ในใจของเรานี่แหละให้จื่อไว้ว่าผู้ใดเฮ็ดให้เราผู้ใดมายื่นมือเข้ามาช่วยเรายามเราทุกข์เรายาก
โดย
โดย
เพิ่นช่วยเราขึ้นมาเนาะได้ส่ำนี้ข้อยก็ดีใจได้ข้อยก็ได้
ขอบคุณนะ
โดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่หนูคำสอนเด้อที่ยื่นมือมาช่วยพวกลูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแม่อยู่แน่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อลูกก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้แบบซี้คันแม่บ่มองเห็นลูกก็คือสิบ่มีวันนี้แม่เอ้ยขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้แม่อายุมั่นขวัญยืนแม่ส่งมาเท่าใดขอกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสา
ข้อยก็บ่คิดคือกันอ่ะๆ โดยเนาะอ่ะเอาไม้ให้ทางแม่น้องเข็มดูให้เพิ่นนั่นนั่นดูดู อ่าขอบคุณขอบคุณไปเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะเพราะว่า
โดย
เบิดครอบครัวเฮานี่แหละทั้งลูกทั้งเต้านี่แหละ
ขอบบุญขอบคุณแม่หนูคำสอนที่ยื่นมือมาช่วยลูกก็ลูกก็บ่มีแนวตอบแทนมีแต่มือสิบนิ้วเนี่ย ลูกก็บ่มีหยังที่แม่ยื่นมือมาช่วยลูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างถึง ถึงรวมทั้งข้าวอยู่ข้าวกินถึงแม่หยังก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป ขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเพิ่นคิดอันใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
โดยอ่ะน้องต้นข้าววันนี้
โดยก็ขอบบุญขอบคุณเจ้าพร้อมเด้อสาวบุญก็ได้
โดยโดยอ่ะให้น้องต้นข้าวขอบคุณขอบคุณแม่ใหญ่หนูคำสอนดู
เลย
เพิ่นบ่เห็นแต่เดินได้นี่อ่ะหนึ่งสองสาม
โดยขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ใหญ่หนูคำสอนกับแม่บุญก็ให้บุญดีมีแรงไปเจ็บแรงก็บ่บ่มี ให้เพิ่นมีหยังหันนี้ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปส่งมาแต่ได้ขอเพื่อคืนไปหาเลยเท่าบรรเทาต่อสาธุ
โดยน้องเข็มได้ซ้ำน้องอยู่บ่เอาไม้ให้เอื้อยดูบัดนี้แหมให้ขอบคุณขอบคุณเนาะเบิดทุกคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เลย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ใหญ่หนูคำสอนก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป เพิ่นส่งมาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ แม่บุญก็ ที่ ยื่นมือมาก็ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ไปทางใดก็ให้มีแต่ผู้รักผู้แพงเด้อสาธุ
โดยจุมเจ้าก็พากันตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
เว้าแต่บ่ถูก
เป็นหยัง พากันเข้าโรงเรียนตั้งใจเรียนหนังสือเด้ออีหล่ะเด้อเออบ่เป็นหยังดอกอะนะเออเดี๋ยวมันก็เซาเออตั้งใจเรียนหนังสือเด้อ
ทางไป
ได้ยินบ่เป็นบ่ตัวกอนะ
โดย
ขอมอบขอบใจเจ้าเด้อสาวบุญเจ้าผู้เป็นสะพานให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้สุขภาพเข้มแข็งเจ้าคิดจั่งใด
โด
มาหาได้ก็ให้ได้ เจริญเจริญไปมื้อหน้ามื้อในพู้นเด้อ
โดยเนาะว้าข้อยก็ดีใจนำซุเจ้าได้ ที่ว่าได้มาฮอดจุดนี้เนาะ
โดย
ก็บ่บ่คิดบ่ฝันเด้ข้อยก็ได้ว่าเพิ่นสิที่แรกเพิ่นก็คิด
โดย
แม่อยากกินขนม
ว่า สิเปลี่ยนแต่หลังคาให้ว่าซั่น
เลย
โดย
มื้อนี้เห็นหลังคาบัดสายไฟก็โอ้คันบ่
แม่
คันว่าบ่เข้ามานี่คือสิไฟไหม้แล้วข้อยเบิ่งไฟมันก็สิช็อตในเรือนชานเนาะ
โดย
จักย้าน
บลุงปุงปุ้ย
คันผู้ผู้ใหญ่เพิ่นบ่มาพ้อมาพบมาเห็นก็ย้านบ่ได้เข้ามาซ้ำ
คันบ่เข้า
เจ็บเป็นก็เจ็บเป็นก็ย้านอยู่ป่าพู้นแหละ
อยู่ตามป่าตามดอนพู้นแหละ
เนาะ
โดย คันว่ามาก็บ่จักแนวเฮ็ดแนวหาหั้นแหละคันสิ
อืมมันเลยอยู่ป่าพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นยื่นเข้ามาช่วยให้ซุมเจ้าพ้นทุกข์ก็ว่าแม่นเนาะ
โดย ก็
โดย
ก็นั่นแหละเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นก็เห็นเจ้าอยู่ในป่าในดาว
สาธุ
โดย
ว่าเรือนซานอยู่ไสว่าซะพา
น้องเข็มก็ใหญ่อยู่ป่าน้องเข็มก็ใหญ่อยู่ป่ายืนดงเลย
นั่นแหละ พาเข้าเมือเบิ่งเรือนเพิ่นดูว่าซั่นเนาะเพิ่นก็บอกมาก็เลยว่าตอน
โดย
โดย
นั้นก็ไปถ่ายอยู่แต่ป่าอ้อยเพิ่นก็ว่าอยากเห็นเรือนน้องเข็มว่าซั่นก็เลยชวนมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยจนว่าสำเร็จเสร็จสิ้นทางเรือนน้องเข็มก็ได้เนาะอ่ะมีแต่พู้นแหละเฮาก็ได้ติดตามตอนต่อไปคือตอนเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเฮ็ดเรือนถือว่าจบสิ้นแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวสิไปพุ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย โดย
โดย ขอบคุณ
โดย
โดยๆอ่ะสบายดี
ขอบคุณพ่อ
สบายด
ก่อน
ี
สบายดี
โดย
โดย
อ่ะมื้อนี้ก็ทางครอบครัวของน้องเข็มพ่อกับแม่เพิ่นก็เอามาเบิดเรือนครอบครัวเพิ่นเนาะมาขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางแม่หนูคำสอนที่เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอบคุณขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่หนูคำสอนเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็ไว้วางใจลูกขอให้แม่และครอบครัวของแม่อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะมีแต่ความสุขความเจริญอ่ะขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี